พระคาถาหลวงพ่อโอภาสี แห่งอาสมบางมด พระคาถาประจำตัวหลวงพ่อบทนี้เป็นบทสั้นๆแต่มีความสำคัญ ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขมันสวดภาวนาประจำเถิด มีโชคมีลาภสมปรารถนา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติสุคะโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภุมมะเทวา ขมามิหัง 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 อิติสุคะโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภุมมะเทวา ขมามิหัง